สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการ review เกมกับเกมที่มีชื่อว่า Nobody Saves the World เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย Nobody Saves the World เป็นเกมแนว Action RPG กึ่ง Open World ที่จะให้เราประจนภัยใน dungeon ต่างๆ พร้อมกับพลังในการแปลงร่าง โดยแต่ละร่างก็จะมีพลังที่ต่างกัน มีเนื้อเรื่องที่สนุก มี quest รองที่น่าสนใจบวกความฮาด้วย ภาพในเกม เกมนี้มีภาพเป็น 2 มิติ สไตล์ภาพแบบการ์ตูน โดยภาพในแต่ละด่านนั้นก็จะทำให้ความรู้สึกต่างกัน มีเมืองที่เขียวสดใส มีป่าแม่มดที่ดูลึกลับ หรือโซนก้อนเนื้อแบบอี และร่างต่างๆ ที่เราสามารถแปลงร่างได้นั้นก็ออกแบบมาดี มีเอกลักษณ์แล้วก็ดูเท่ด้วย ถึงแม้ว่าทุกตัวมันจะไม่มีลูกตาก็เถอะ คุณดูนี่สิ ม้ายิงธนูได้ นักกล้ามก็ยิงธนูได้ แถมท่าโคตรเท่ เสียงเกมนี้ เสียงภายในเกมก็มีความตั้งใจในรายละเอียด โดยการโจมตีแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีเสียงที่แตกต่างกัน ท่าก็มีเสียงที่แตกต่างกันด้วย เสียงฟัน เสียงระเบิดก็ดูดี หนักแน่น เสียงเพลงพื้นหลัง ถึงแม้ว่าจะไม่โดดเด่น แต่เสียงเพลงก็เข้ากับบรรยากาศพื้นหลังได้ดี เนื้อเรื่อง เกมนี้เราจะได้รับบทบาทเป็น Nobody เป็นใครก็ไม่รู้ที่ตื่นขึ้นมาในบ้าน พร้อมกับสูญเสียความทรงจำ และด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราได้รับคาถาแปลงร่างมา หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทาง ถูกยัดเยียดให้ช่วยเหลือผู้คน มีความวุ่นวายต่างๆ โดยความชิบหายเหล่านั้นก็เกิดจากสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ชื่อว่า Calamity Gameplay เกมนี้จะให้เราสามารถแปลงร่างได้อย่างอิสระ โดยร่างนี้เราสามารถแปลงได้ตลอดเวลา อยากแปลงร่างไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ โดยร่างทั้งหมดที่เราสามารถแปลงร่างได้มีทั้งหมด 17 ร่าง โดยแต่ละร่างก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกัน โดยแต่ละร่างจะมี skill หลัก 1 อัน skill รอง 2 อัน และ passive อีก 1 อัน นอกจาก skill หลักแล้ว skill รองกับ passive เราสามารถเปลี่ยนใส่กับตัวเองหรือคนอื่นก็ได้ เราสามารถคิด combo ได้เองเลยว่าอยากจะให้ไปใส่กับใครอะไรทำให้การเล่นของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย คุณอยากให้หุ่นยนต์เรียกซอมบี้มาก็ได้ เอานางเงือกมาเบ่งกล้าม เอาหอยทากมาพุ่งชน ก็แล้วแต่จินตนาการคุณเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะปลดล็อก skill เราจะต้อง up level ตัวละครซะก่อน โดยเกมนี้การ up level ตัวละครจะไม่เหมือนกับเกมอื่น นั่นคือการทำ challenge โดยเขาจะมีภารกิจให้ทำของแต่ละตัวละคร เช่นฆ่าศัตรูโดยใช้ skill ของตัวเองฆ่าศัตรูโดยใช้ skill ของม้า เพิ่ม mana โดย passive หนู แน่นอนครับว่ามันจะทำให้คุณไล่ฆ่าศัตรูอย่างเดียวแบบเอาหน้าไถอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมานั่งทำภารกิจทีละอัน โดยการต่อสู้หลักของเกมนี้คือการลง dungeon โดยแต่ละดันก็จะมี monster กับกฎที่แตกต่างกันออกไป เช่น ต้องใช้ความเสียหายกระแทกเท่านั้น หรือดันนี้เลือดมอนมากขึ้น ดันนี้ไม่มี regen mana ทำให้เราไม่สามารถใช้ main หลักตัวใดตัวหนึ่งได้ เหมือนเป็นการบังคับว่าคุณต้องเล่นหลาย ๆ ตัวนะ เลิกเล่นไก่ตัวเดิมสักที ซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้เล่นอย่างหลากหลาย แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นการบังคับไม่ให้อิสระเรา ต่อมาคือ puzzle หรือปริศนา โดยเกมนี้จะมีปริศนาอยู่ใน quest รอง เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ จะเรียกว่าปริศนาก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการทำ challenge แบบใช้สมองมากกว่า โดยแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เช่น challenge ยิงธนู challenge ตีกล่อง ภารกิจตอบปัญหา ภารกิจแก้ไขปัญหาชาวยกตัวอย่างนะครับ ปริศนาซื้อของ 3 ชิ้น โดยห้ามซ้ำหน้า หรือภารกิจเอาชีวิตรอดจากอัศวินผู้ที่ใช้หมัดเดียวฆ่าหนูตายได้ ภารกิจฟื้นคืนชีพคนตาย ก็มีอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย นอกจากการต่อสู้จะสนุกและหลากหลายแล้ว เกมนี้ก็ยังเด่นเรื่องเนื้อเรื่องอีก ก็ดี สุดท้ายเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสู้มัน โดยในเรื่องตอนแรกๆเนี่ยผมก็นึกว่าจะเป็นเกมขำๆตลกๆ แต่หลังๆเนี่ยแบบทำไมเนื้อเรื่องมันเข้มจังวะ โคตรจริงจัง quest รองก็ตลกดี มีลัทธิสุดเพี้ยน มีเอเลี่ยน มีคนมาตามราวีเรา ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Nobody Saves the World ก็เป็นเกมที่สนุกทั้ง gameplay และเนื้อเรื่องเลยนะครับ ผมก็เห็นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ลดราคาก็เลยจัดสักหน่อย เมื่อเล่นแล้วก็แบบโอ้ ดีจัง คุ้มตังค์ที่เสียไป แต่ใดๆก็คือผมชอบดีไซน์ตัวละครครับ แต่ละตัวแบบแม่โคตรเท่เลย ผมชอบหน้าม้ากวนดี แล้วก็ body build หรือนักกล้าม ยืนเฉยๆมีตูดกระตุกด้วย <laughs> กล้ามนี้แน่นทุกสัดส่วนจริงๆ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่าน